พอดีเลยนะ อืม ต้มซุปหางงัว มันต้มซุปดอกต้มแซ่บพี่น้อง <laughs> โอ้ หางงัวแซ่บเลยพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสู่หูสู่คนนะครับมาพี่น้องกิน ต้มแซ่บหางงัวกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ <laughs> โอ้ สดฮ้อนๆเลยพี่น้อง อืม แซ่บของแท้เลย แจ่ว แจ่วเก็บพี่ใหญ่พี่น้อง มึงเลยโอ้ งามขนาดนี้ พอดีเลยนะ มองแสบมันอยู่ห่างอีหลี <laughs> มองไปน้อง กินสามตอนสี่ตอนก็อิ่มเลยเนี่ย เบิ่งเด้อ งามขนาดว่าโอ้ย ใส่เลยจำเลย อืม พอดีละ มันมันนัวๆ สูตรการต้ม ใส่บักฮุงพี่น้อง <laughs> ฝานบักฮุงใส่ ฝีมือยายหลอนมันมันมันต้มใส่ใส่บักฮุงกับใส่ส่วน เปื่อยข้าวเดียวประมาณประมาณสองสองทาน อืม หางมัน นี่พี่น้อง หางมัน ว่าเป็นหางหนูหรือเปล่า <laughs> ฟังมัน ฟังเสียงนกเขาไปนำ <laughs> อืม อืม หาง อืม เอ็นมัน <laughs> ปกติต้มซุปหางงัวสูตรทั้งไต้นะครับเนาะสูตรทั้งภาคใต้อันนี้เขาเฮ็ดสูตรต้มแซ่บหางงัว แต่ว่าแซ่บดีฮะ เบิ่งพี่น้อง นี่ทอนงามเลย มันดี กินอยู่สามสี่ท่านก็อิ่มเลยล่ะ <laughs> เฮ็ดไปหลายอยู่พี่น้องเดี๋ยว จงไว้ยายหลอนอยู่ <laughs> ยายหลอนเพิ่น เพิ่นกินนี่แหละกินข้าวเลยล่ะพี่น้อง โอ้ แม่มาคืออิ่มไหมเถอะวะ มันกันนะ นี่ไง อืม อืม ส่วงเลย อากาศดีแฮง มันเนี่ย เปื่อยดีแห้ง แหนพี่น้องแหน เนื้อมันอยู่ใน กินสามทีทันครับอิ่มเลยพี่น้อง อืม อืม คักเลยพี่น้อง อันนี้ ต้มแซ่บหางวัว พอดีเปื่อยเลย เดี๋ยวพี่น้องถามมาว่าจะหลอนไปใส่มาเนี่ยก็เวลามันเนี้ยมันได้กินแนวกินเลยพี่น้องก็เอาครับเดี๋ยวเลยมาผู้เดียวมันนี้อากาศมันก็เย็นๆอยู่ยามเช้าคือเก่ายามเที่ยงมากอะเริ่มเริ่มแดดมากก็ร้อนพี่น้อง เอาขอบคุณพี่น้องเด้อขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ผู้ใดเข้าเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นำแน่เพื่อเป็นกำลังใจกันพี่น้องครับฝากกดไลค์นำแน่แล้วก็ถ้ากินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนำมื้อนี้บ่มีหยังหลายเดี๋ยวพ้อคลิปหน้าสวัสดีครับ